สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วค่ะ วันนี้สาวขอนแก่นจะพาทุกท่านมาทำเมนูเจ่วบองสุดแซ่บเลยจ้า หรือว่าปลาร้าสับของเรานั่นเอง วันนี้จะทำสองสูตรนะคะ แบบสุกแล้วก็แบบผัดค่ะ อันดับแรกเราไปคั่วพริกก่อนค่ะ คั่วพริกเราเอาพริกแดงตากแห้งนะคะ มาคั่วแล้วเอาใส่เกลือนิดนึงค่ะ จะได้ดับกลิ่นฉุนนะคะ คั่วไปใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องคั่วไฟแรงมากนะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกคั่วเราก็ซื้อพริกมาได้เลยค่ะ ส่วนตัวแล้วสาวขอนแก่นชอบพริกที่เอามาคั่วเองค่ะ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำเจ่วบองวันนี้ค่ะ สำหรับใครที่จดสูตรไม่ทัน แนะนำให้คลิกมุมสามเหลี่ยมใต้วิดีโอด้านขวามือนะคะ จะลงวัตถุดิบไว้ให้ค่ะ วัตถุดิบของเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาคั่วกระเทียมและก็หอมแดงค่ะ หอมแดงและก็กระเทียมวันนี้ใช้ค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน ก็คือของทั้งหมดในวันนี้ใช้ปริมาณที่เยอะค่ะ เพราะว่าจะทำไว้กินแล้วก็ทำไว้ขายด้วยค่ะ หอมแดงกับกระเทียมรวมกันก็ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ หลังจากนั้นก็มาคั่วข่ากับตะไคร้นะคะ ข่านำไปหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะได้จะได้สุกง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เราคั่วข่าก่อนนะคะ เพราะว่าตะไคร้จะสุกง่ายค่ะ ถ้าเราคั่วตะไคร้กับข่าพร้อมกันเลย มันจะทำให้ตะไคร้เราแข็งมากค่ะทุกคน ก็เลยเลือกที่จะคั่วข่าให้สุกก่อน แล้วค่อยเอาตะไคร้ตามลงไปค่ะ ข่าสุกดีแล้วเราก็เอาตะไคร้ที่เราหั่นไว้ค่ะ ตามลงไปคั่วเลย ใช้เวลาคั่วตะไคร้ไม่นานนะคะ ทุกคนประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเอง แต่ถ้าเราคั่วเตาแก๊สก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ ห้า นาทีก็พอแล้วค่ะ แต่ว่าสาวขอนแก่นวันนี้เลือกใช้เป็นเตาถ่านค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเรามาดูสีที่เปลี่ยนนะคะ จากตะไคร้ที่สีเขียวๆก็จะออกเป็นใสๆเหลืองๆค่ะ แสดงว่าตะไคร้สุกแล้ว เรามาเตรียมมะขามเปียกกันต่อเลยค่ะ มะขามเปียกแนะนำให้แช่กับน้ำอุ่นทิ้งไว้นะคะ เวลาเราเอาไปปรุง ความเปรี้ยวจะได้ออกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะได้ออกสม่ำเสมอไม่ใช่เปรี้ยวตามทีหลังค่ะ เรามาตำข่ากับตะไคร้รอค่ะ ข่ากับตะไคร้เอาประมาณพอหยาบประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ปลาร้าบดค่ะ ลงไปเลย ถ้าใครไม่มีปลาร้าบดจะใช้ปลาร้าเอามาสับเองก็ได้นะ แล้วเราก็ใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ แนะนำให้ขยี้ก่อนนะคะทุกคน มะขามเปียกจะได้เปรี้ยวทั่วถึงค่ะ และใส่พริกป่นค่ะ ใส่น้ำตาล สูตรนี้เป็นสูตรกะเอาชิมเอานะคะทุกคน แล้วใส่ผงชูรสค่ะ บอกก่อนนะว่าทุกอย่างใส่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าวันนี้ทำหลายกิโลค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงค่ะ ความจริงเราต้องเอาไปตำพร้อมกันกับตะไคร้กับข่านะคะทุกคน พอดีสาวขอนแก่นลืมค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ การทำแจ่วปลาร้าแบบดิบจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหนืดค่ะทุกคน จะทำยากนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบดิบรอสักครู่ค่ะ จะทำแบบสุกให้ดู แบบดิบเสร็จแล้วจ้า เรามาดูแบบผัดแบบสุกกันค่ะ วันนี้ทำสองแบบให้ดูเลย ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ แล้วเอาพริกลงไป คั่วในน้ำมันค่ะ ให้เกิดความฉุนเล็กน้อย จะได้ให้ความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ปิดเตาแก๊สก่อนนะคะ เพราะว่าพริกจะไหม้ค่ะ เราก็มาผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปเลย แล้วก็ใส่มะขามเปียกค่ะ และใส่ข่ากับตะไคร้ที่เราตำไว้แล้วค่ะ ลงไป ตามด้วยหอมแดงแล้วก็กระเทียมที่เราโขลกไว้แล้วพอหยาบค่ะ ตามลงไปเลย คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันสักหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วยผงชูรส และก็น้ำตาลทรายเหมือนเดิมค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดแก๊สอีกครั้งหนึ่งเนาะ หรือว่าก่อนที่เราจะเอาไปตั้งไฟค่ะ เพราะไม่เช่นนั้น ปลาร้าโดนความร้อนแล้วจะไหม้ติดกระทะได้ง่ายค่ะ เราต้องปรุงให้เสร็จก่อนแบบนี้เลยค่ะ แล้วค่อยเอาไปผัด ผัดสุกได้ที่ชิมรสดีแล้วเราก็เอาใบมะกรูดค่ะ มาโรยตกแต่งผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ การทำปลาร้าแบบสุกนี้จะง่ายกว่าการทำแบบดิบเยอะเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาร้าผัดสุกสุกหอมๆจ้า หลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็มาแพ็คใส่กระปุกส่งขายค่ะ กระปุกละสิบบาท ไม่ได้ขายทั้งหมดนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเก็บไว้กิน เพราะว่าเอาไปแบ่งยายแล้วก็แบ่งแม่ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ